สำหรับ อี พี นี้เราก็จะมา ดูบทสนทนา part แรกนะครับผม เราจะมาดูกันว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับผม บทสนทนานี้ก็เป็นบทสนทนาระหว่างคุณอะไรเนี่ย เคลลี่นะครับผมกับคุณอากิระนะครับผม ดูจากภาพเขาก็น่าจะไปงานเลี้ยงเนาะ ปาร์ตี้ งานเลี้ยงหนึ่ง โอเค มาเรามาดูกันว่าเขาเริ่มประโยคยังไง เขาคุยอะไรกันบ้าง อ่ะ เคลลี่นะครับผมเริ่มประโยคด้วยการที่เอาคุยกับอากิระว่า อากิระชิ คุณอากิระคะ 저 사람은 누구예요 อ๋อ คนโน้นเป็นใคร 저 ก็คือโน้นนะครับผม อ่า 사람 คนนะครับผม อันนี้คำชี้เฉยๆเนาะ ใคร อันนี้เป็นก็คือ คุณอากิระคะ คนโน้นเนี่ยเขาเป็นใครเหรอคะ อ่ะ อะไรทำนองนี้นะครับผม อ่า ก็คือเห็นผู้ชายนะ ก็หล่อไง ก็เลยถามใครเนี่ยจะจีบใช่ไหม เจเคลลี่จะจีบผู้ชาย ใช่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจีบไปเถอะ เอ่อ อากิระเนี่ยก็ตอบ นูกุโย เอ่อ ใครเหรอครับ อะไรแบบนี้ อ่ะ เคลลี่ก็พูดต่อนะครับผม เอ่อ 저기 키가 큰 남자요 อ่ะ 저기 ก็คือตรงโน้นนะครับผม อ่า 키가 큰 키가 อ่ะ คีหมายถึงความสูงนะครับผม ความสูงอะไร ความสูงที่แบบ อ่า 큰ก็คือ 남자 อันนี้ผู้ชายนะครับผม เอ่อ อันนี้มันมาจากคำว่า อ่า เดี๋ยวนะ เหมือน เหมือนเรา เรา เราเรียนไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผม ผมจำไม่ได้คำนี้มาจากคำว่า มันมาจากคำว่าอะไร มันมาจากคำว่า อ่า ใหญ่ คืออะไรอ่ะ 남자 ผู้ชายใหญ่เหรอ 키가 큰 อ๋อ ความสูงที่ใหญ่ <laughs> ก็หมายถึงว่าผู้ชายตัว ตัวสูงนั่นเอง อันนี้คือมันความสูงใช่ไหม ความสูงใหญ่ อันนี้มาจากคำว่า อ่า อะไรนะ ที่เราเรียนไปอ่ะ เอ่อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอดูโพยก่อนนะ คือดา หมายถึงใหญ่นั่นเอง เออ ความสูงที่ใหญ่ก็หมายถึงว่าความสูงมันใหญ่ ก็คนสูงนะครับผม ผู้ชายที่สูงนั่นเอง อ่ะ ผู้ชายที่สูง คน คนโน้นเนี่ย เออ ตรงโน้นนะ ผู้ชายที่สูง ประโยคนี้ <laughs> แปลนานเนาะ โทษทีนะครับ ผมก็ไม่ได้แบบชินแล้วแบบแปลไม่เก่งด้วย ไม่ได้แบบแปลสวยขนาดนั้นเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับผม อ่า 청바지 กางเกงยีน 청바지를 입었어요 อ่า ที่สวมกางเกงยีนก็คือสวมกางเกงยีนอยู่นะครับผม อ่า ผู้ชายที่สูงแล้วก็สวมกางเกงยีน คนโน้น อ่ะ โอเค อากิระก็ อ่า 저 사람은 อ่า ยูซึเกะ ยูซึเกะ เป็นชื่อคนนะครับ ยูซึเกะชิเอโย อ๋อ อ่า คน คน คนนั้นน่ะก็คือ อ่า อะไรนะ คนโน้น <laughs> คือคุณยูซึเกะครับ 우리 회사에 다녀요 ก็คือเข้าทำงานที่บริษัทของเราอ่าบริษัทของฉันคือทำงานบริษัทเดียวกันกับอากิระนั่นเองครับผมอ่าทีนี้เคลลี่ก็ถามต่อยูสเกะชินึน어떤 사람이에요 อ่าถามต่อนะอยากรู้ว่าผู้ชายเป็นคนยังไงก็ถามต่อนะอ่าคุณยูสเกะเนี่ยเป็นคนยังไงเหรอคะอ่ามีแอบถามนะจ๊ะ อ่ะเลิศโอเคอากิระก็ตอบ아주 재미있는 사람이에요 แหมอากิระก็คือชงอีกจ้าก็คือเป็นคนที่น่าสนใจมากแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่มีความน่าสนใจมากอะไรประมาณนี้อ่าทีนี้เคลลี่ก็แบบตาลุกวาวอ่ะไม่ใช่เขาไม่ได้ตาลุกวาวหรอกนะอันนี้ผมจินตนาการเอง <laughs> เอ่อ그래요งั้นเหรอคะ 저는 재미있는 사람을 좋아해요 ฉันน่ะชอบคนที่น่าสนใจค่ะอะไรแบบนี้งั้นเหรอคะฉันน่ะชอบคนที่น่าสนใจค่ะอ่าเลิศแสดงความน่าสนใจแหละสนใจในตัวยูสึเกะเนาะอ่ะโอเคอ่าโชเคอ๋อโชเคก็คือการแนะนำนะครับจมแฮจูเซโยอ่ะฮาจูเซโยอันนี้อ่าชูเกฮาดาก็คือแนะนำตัวนะครับผมอันนี้ก็คือสักหน่อยอันนี้ให้ก็คือแนะนำตัวให้ฉันสักหน่อยอ่าแนะนำตัวให้ฉันรู้จักหน่อยก็คือหมายถึงแนะนำยูสึเกะกับฉันนะก็คือฉันคือเคลลี่เนี่ยจะพูดนะก็คือแนะนำให้หน่อยอะไรแบบเนี้ยอ่าประมาณนี้ให้รู้จักกันหน่อยฉันจะได้จีบเออประมาณนี้ฉันจะได้อ่อยเขาพานาอันนี้สนุกสนุกเนาะอรรถรสเนาะอ่ะทีนี้อากิระก็บอกอืมก็อืม그럼งั้น 지금ตอนนี้ 같이 가서 인사할까요 อ่ะมันมาจากคำว่า 인사하다นะครับผมหมายถึงทักทายนะคำนี้ 인사하다เหมือนมันจะมีคำผมไม่รู้ว่ามันมีคำใหม่หรือเปล่าเนาะแต่เอาเป็นว่ามันมาจากคำว่า 인사하다นะครับผม 인사하다ก็คือแล้วก็อ่าตัดดาออกใส่อึนกาโยก็คือทำไปมันคือการทักทายการโค้งคำนับของคนเกาหลีอ่ะก็คือไปทักทายอันนี้ก็คือคาซอมันเป็นไวยากรณ์เนาะ verb ก็คือมาจากคำว่าคาดาก็คือไปไปอะไรไปแนะนำตัวเอ่อไปทักทาย <laughs> ไม่ใช่แนะนำตัวไปทักทายด้วยกันตอนนี้อืมงั้นเอ่อต่องั้นงั้นอะไรวะชิกึมอ๋องั้นตอนนี้ก็ไปทักทายด้วยกันอ่าประมาณนี้เน่ชัวอายุค่ะโอเคเลยค่ะดีเลยค่ะอ่าเลิศจ้าไปเลยจ้า อ่ะโอเค ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ก็ไปฝึกเติมกันมาเอาเองนะครับผม อันนี้คำศัพท์ใหม่เนาะอ่ะที่เราเจอกัน <laughs> คีหมายถึงความสูงนะครับผม แล้วก็ชองพาจีหมายถึงกางเกงยีนสีน้ำเงินนะครับผม ก็เป็นกางเกงยีนนั่นแหละ <laughs> อ่ะแล้วก็ อ่าเชคยอกกีโชดา เวลบิวก็คือ ก็คืออ่ารูปร่างดีนะครับผมเป็นคนหุ่นดีอะไรประมาณนี้อ่ะเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างดีกำยำนะครับผมใช้กับผู้ชายเนาะอ่ะแล้วก็มาอึมหมายถึง อ่าจิตใจหัวใจนะครับผมอ่ะผมดูโพยแป๊บหนึ่งนะคือเขาคืออันนี้ผมผมแปลเองนะครับคือผมก็ไม่ได้เรียนมาในคำศัพท์พวกนี้นะครับผม มาอึมมีอ่าตาตึดฮาดาอ่ะมันมามันมาจากคำนี้มาอึมมีตาตึดฮาดามันหมายถึงจิตใจจิตใจที่อบอุ่นอะไรประมาณเนี้ย อ่ะแล้วก็คำนี้นะครับผมมินิสเกิร์ตมินิซึกอทืออ่ะมาจากภาษาอังกฤษเลยอ่ะมินิสเกิร์ตกับมินิซึกอทือแต่ว่าแค่เปลี่ยนเป็นสำเนียงเกาหลีแค่นั้นเองอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็เป็นการแปลที่ตะกุกตะกักนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยผมก็ไม่ใช่ expert เนาะผมจะบอกเสมอว่าผมไม่ใช่ expert ผมเป็นคนที่เรียนมาแล้วก็เอาเนื้อหาที่เรียนมาพยายามมาถ่ายทอดให้มันรู้เรื่องมากที่สุดแค่นั้นเองนะครับผมยังไงก็ขออภัยด้วยถ้าหากว่ามีส่วนที่ตะกุกตะกักค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ยังไงเจอกัน อี พี หน้านะครับผม